สวัสดีตอนเช้าครับผม เจอกันอีกแล้ว พ้อกันอีกแล้ว คลิปนี้พามาอัปเดตอ้อยนะครับ ครบสองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์เศษๆมาดูการงอกนะครับ การงอกของอ้อย เป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่าเริ่มงอกขึ้นมาดีแล้วครับ เห็นไหมกล้องเห็นไหมครับ เดี๋ยวซูมก่อนลองซูมก่อนเห็นไหม ไม่ค่อยเห็นนะเนี่ยครับ ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ แดด แดดทะแยงตาหน่อย มันเช้านะครับ ดูลักษณะการงอกของอ้อย โอเคนะครับ ถ้ามาเจอสภาพจริงนะครับ มามาเบิ่งสวนแท้ๆนี่ก็เกณฑ์เฉลี่ยโอเคแล้วนะครับ การงอก แล้วก็จะเริ่มแทงขึ้นมาเรื่อยๆ เบิ่งครับกำลังแทง เยอะเลยนะครับ นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวอืม ดูอืมอืมการแทงนะครับ การแตกหน่อ เริ่มจะหนาแล้วนะครับ ลักษณะหน่อนะครับ ลักษณะหน่อของอ้อยพันธุ์นี้จะมุกนะครับใหญ่เห็นบ่หน่อจะใหญ่มุก แทงขึ้นมาประมาณหนึ่งเพิ่นนี่สิบ่ค่อย <coughs> ใบสิบ่ค่อยบาน คือขอนแก่นปานใดครับ จะตั้งตรงเป็นส่วนมากเบิ่งลักษณะการแตก อาจจะบ่ชัดปานใดดอกกล้องเนาะเพราะว่าแดดมันแทะมันมันแทงมา มันสวนนะครับ แดดยังอยู่ต่ำอาจสิแยงตาแหน่หน่อยนะครับ การงอก อีกอย่างหนึ่ง ฝนตกใส่นะครับหน้าดินยังยังอยากแข็ง เพราะว่าเราลงน้ำวินัดเนี่ย เวลาถืกฝนนะครับเราปลูกแล้วฝนตกใส่หน้าดินจะแข็ง ถือว่าแข็งแข็งคักพู้นล่ะ แข็งจัด เดี๋ยว ขั้นตอนต่อไปนะครับคันผมมีเวลาหรือว่ามีเงินเติมน้ำมันรถเว้าง่าย ที่เอาคาดสปริงมากวดอีกครับลองมากวดหน้าดินให้มันแตก เพื่อการแทงที่ดีขึ้นเร็วขึ้นง่ายขึ้นนะครับ ถือว่าโอเคครับการงอก ขึ้นมาได้ประมาณนี้แล้ว อย่างอื่นไม่ต้องเป็นห่วงแล้วครับ จากสภาพสวน และก็หนึ่งบ่กังวลครับ การปลูกอ้อยทันเวลาเนี่ยบ่กังวลเรื่องการเกิด เกิดชัวร์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องของท่อนพันธุ์ หรือว่าเรื่องสภาพความชื้นของดิน อากาศ เพราะว่าช่วงนี้มันอากาศเอาอยู่แล้วนะครับตุลา ดินซุ่มอากาศเอา ปลูกจั่งใดก็เกิดครับ นอกจากเอาอ้อยแห้งมาปลูกเด้ออันนั้นบ่เกิดแล้วครับ บ่มีคงบ่มีไผบ้าเอาอ้อยแห้งมา ไอ้มาปลูกมันเป็นท่อนพันธุ์ดอกเนาะโอเคครับนี่ คร่าวๆมันนี่ การแตกหน่อแทงหน่อ เห็นเฉลี่ยแล้วผ่านแล้วครับ กับทีมงานประสาท มาปลูกให้ ปลูกเร็วปลูกช้านะครับ อีกอีกอย่างหนึ่ง ข้อดีข้อเสีย เรื่องการปลูก ปลูกเร็วนะครับหรือว่าปลูกช่วงวัดดวงว่าฝนหรือบ่ฝนเนี่ยการปลูกก็สำคัญ เลิกหลายตื้นหลายก็มีผลนะครับ เพราะสภาพดินให้บ่จำเป็นต้องปลูกเลิกปานใดก็ได้ นอกจากเราปลูกละละ นะครับเสี่ยงคือว่าฝนบ่มีแล้วล่ะ สภาพดินก็เริ่มอยากแห้งแล้วก็เน้นเลิกนะครับคันปลูกแต่หัวปีปลูกช่วง ฝนมีแหน่บ่มีแหน่มาแหน่บ่มาแหน่นี่ก็ เอาตื้นไว้นะครับเทื่อฝนมาแรงแม่นบ่ มันอาจสิเฮ็ดให้ท่อนพันธุ์เน่าได้ นะครับ ถือว่าโอเค เบื้องต้นครับ ฝากติดตามแล้วกันว่า ปีนี้บ่าวส่าสิเฮ็ดอ้อยได้ <coughs> ไร่ละเท่าใด มีแผนอยู่เด้อครับสิแข่งกับ เอฟ ซี อยู่ เอฟ ซี ว่า ปีที่แล้วเพิ่นได้เท่าใดครับเพิ่นว่าเพิ่นได้สามสิบตัน ก็สิเป็นพันธุ์นี้ล่ะถ้าเบิ่งลักษณะอ้อยเนาะ พันธุ์หญ้าเขียวนี่ล่ะ คงสิบ่แม่นขอนแก่นดอก คันจั่งใดก็ผิดถูกก็คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อครับ ให้เครดิตเพิ่น ถ้าผมเบิ่งอ้อยผมว่าจะเป็นพันธุ์หยักเขียว เพิ่นว่าเพิ่นได้สามสิบตัน แต่เฮ็ดพวกนี้เฮ็ดได้อยู่แล้วล่ะครับ เนาะ คันได้เล่นสูตรสางใบเนี่ย หรือว่าบ่สางใบก็คือเน้นเน้นปุ๋ยก็สิได้อยู่แล้ว มันลำใหญ่ แต่ว่าวิธีการดูแลรักษาของพันธุ์นี้หนึ่งเวลาอ้อยสูงแล้ว อย่าเอารถเข้านะครับ โดยเฉพาะตอนฝังปุ๋ย คันอ้อยได้เลย ยอดอ้อยได้เลยท้องรถไปแล้วเนี่ย พันธุ์นี้สิเสียนะครับ เพิ่นหัก เพิ่นสิบ่เอนคือขอนแก่นนะครับ เวลาอ้อยน้อยเพิ่นนี่ คันไปถูกหะแหน่จักหน่อยเพิ่นจะหักโลดปลายเพิ่น ข้อเสีย <coughs> ดังนั้นก็คือฝังปุ๋ยก็คือฝังปุ๋ยแต่ช่วงปลายเพิ่นบ่ทันเลยท้องรถ เพิ่นสิบ่เสียหาย แต่ว่าคันมื้อใดที่เพิ่นท่วมท้องรถแล้วเนี่ย เอารถไปควบ ไอ้ฝังปุ๋ยริปเปอร์เนี่ย หักหลายครับ มันเป็นอ้อยที่แข็ง เลยเฮ็ดให้อ้อยเสีย เพิ่นสิบ่รู้ไปคือขอนแก่นปานใดเดะ แทบสิบ่รู้เลยล่ะ คันได้เพิ่นเลยท้องรถแล้วนี่ คือหักอย่างเดียว ปลายหักอย่างเดียวนะครับ เฮ็ดให้ผลผลิตตก แล้วอ้อยสิมักเป็นโรคบาดนี้เมื่อปลายหักแล้ว การเจริญเติบโตบ่ดี บ่คือขอนแก่น ขอนแก่นส่ำใดส่ำหนึ่งเพิ่นพื้นง่าย เนาะ โอเคครับ เช้านี้ฝากผลงาน อ้อย <coughs> นี่ครับ แตกหน่อแล้ว ผ่านแล้วครับ สภาพนี่ บ่ซีเรียส ปลูกทันเวลานะครับ ดินชุ่ม ตรงเดือน จั่งใดก็ผ่านนะครับ โอเค ฝากไว้ เดี๋ยวสิบสิบไว้ว่าสามสิบห้าตัน โอเคนะครับ คร่าวๆ เทสเทสระบบ กลับมาคั่วไว้อีก ปีหนึ่ง จริงจัง เอาฝากไว้ครับคลิปนี้ สวัสดีครับ